สวัสดีครับ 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 สวัสดีนะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนาะนะครับ จากผลรางวัลหวยลาวพัฒนาที่ออกไปแล้วนะครับนะครับ เรามาทวนผลกันนะครับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีตรงหลายตัวอยู่ที่ผมวิเคราะห์ไว้เนาะนะครับ อันดับแรกเลย ตัวใหญ่ๆสองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยไม่มากลายเป็นมาหลักนี้นะครับ นี่ผลรางวัลคือ สองเจ็ดแปด หนึ่งศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ชุดสามตัวมาอย่างน้อยหนึ่งตัวมาหนึ่งครับงวดนี้ครับ นี่ตั้งแต่เดือนสิงหาและยังไม่พลาดนะครับ ตั้งแต่ทำชุดนี้มานะครับ แล้วก็นี่เลยทีเด็ดที่สมาชิกและก็ผู้ที่ติดตามเนี่ยนะครับ ผู้ที่ติดตามสนใจชมาไอสนใจสี่ สี่ตัวนี้อยู่นะครับ คือสี่ตัวเนี้ยเขาจะมาส่วนมากเขาจะมาสองตัวนะครับ แต่ผมไม่ได้ยืนยันนะนะครับ แต่คืออย่างน้อยๆเขาน่าจะมาละหนึ่งตัว แต่ส่วนใหญ่มาสองตัวตั้งแต่ทำมานี่ครับ เนี่ยไล่มาถึงวันนี้หนึ่งศูนย์เนี่ย หนึ่งกับสาม สองกับเจ็ดก็ตรงๆนะครับ งวดนี้ก็สี่กับเจ็ดอ่า งวดนี้ก็เฮฮากันหลายคนอยู่นะครับ งวดนี้ก็สองตัวด้วยนะ สี่สามสามสี่ ก็ ก็อันนี้อยู่นี่นะครับ ตรงนะครับ วิเคราะห์ แล้วก็มา งวดล่าสุดเนี่ยนะครับ วันที่หกเนี่ยนะครับ หนึ่งกับแปดนี่ครับ มานี่ มาสองตัวอีกแล้วนะครับ สำหรับเลขสี่ตัวมาสองตัวนะครับ แล้วมาดูดับนะครับ ดับอยู่หมดเลยนะครับ ดับอยู่หมดครับ ในคลิป ตอนที่ผมทำเนี่ย ผมก็บอกว่ามาลองดูซิ เด่นกับดับอันไหนจะอยู่ อันไหนจะไป ต้องมีอันไหนอยู่ แล้วก็อันไหนไป อ่า ดับอยู่ครับสรุปนะครับ ดับอยู่เลยทั้งสี่ตัวนะครับ สำหรับเลขดับที่ทำมาก็ยังไม่พลาดเนาะนะครับ เริ่มมางวดที่หนึ่ง งวดที่สอง งวดที่สาม มางวดที่สี่และ ดับก็ยังไม่พลาด ดับสี่หลักนะครับ แล้วก็มาสำหรับสองตัวนะครับ สองตัว ก็บอกว่าหนึ่งแปด มาแปด เอ้ย บอกว่าแปด เอ้ย หนึ่งแปด มาแปดหนึ่งนะครับ มาสับกันเนาะนะครับ มาสลับตำแหน่งกันนะครับ นี่ในชุดเด่น อ่า หลักร้อยกับหลักพันนะครับ ก็ตรงหลักเนาะนะครับ ถ้ามาก็มาตรงหลักอย่างนี้แหละนะครับ เอ่อ ถ้ามาสลับหลักมาอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับ ถ้ามาก็มาตรงหลักนะครับ เออ <coughs> โอเคนะครับ ก็ผ่านไปแล้วเนาะสำหรับวันที่หกนะครับ ต่อไปครับ เรามาดูของวันที่เก้านะครับ วันที่เก้านะครับ นี่เลยนะครับ เรามาวิเคราะห์ วิเคราะห์ ย้ำว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับ ผมไม่ได้สนับสนุนและไม่ได้ชี้แนะให้ไปเล่นการพนันนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นี่คือการวิเคราะห์และก็การคิดคำนวณนะครับ ฝึกใช้สมองนะครับ อ่า มาดูของวันที่เก้านะครับผมวันที่เก้าอันนี้ผมจะทำแบบสดๆเลยก็อาจจะคลิปอาจจะช้าหน่อยนะครับอาจจะไม่ทันใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม มาดูที่หลักพันกันก่อนเลยนะครับนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ ที่อยากให้ตรงสี่ตัวมากเลยนะครับเคยเข้าสามตัวนะครับเคยเข้าสามตัวอยู่นะครับคนที่ตามก็น่าจะรู้นะครับเคยเข้าสามตัวอยู่เนาะ พัน สองสาม สักครู่นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ การประคือผมจะประกบหลายสูตรนะครับแต่ผมก็ไม่เขียนดีกว่าเอามาเลขๆเพียวๆอย่างนี้แหละแต่ผมก็ต้องใช้เวลาคำนวณบางคนก็บอกบอกสูตรหน่อยโอ้เลขตั้งสี่หลักนะครับบอกสูตรนี่ชั่วโมงหนึ่งจะเสร็จหรือเปล่านะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นี่เลยนะครับ สองนะครับ ที่จริงมันก็จะเด่นประมาณสี่ตัวนะครับแต่ผมก็ต้อง เอามาแค่สองนะครับมันก็จะเยอะไปนะครับ ดับสี่นะครับ อืม อ่ะมาดูหลักร้อยกันต่อนะครับหลักร้อย ถ้าสูตรมันลงตัวมันก็จะได้ง่ายนะครับถ้าสูตรมันติดมันต้องประกบหลายคู่หลายสูตรนะครับ คนอาจจะไม่เข้าใจนอกจากบอกว่านานนะครับ สองสามสี่ห้า อืม ครับ ลดหลักสิบ หลักสิบหลักสิบ หลักสิบ หลักร้อย หลักสิบ สองเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สองสามสี่ห้าหกสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด มันจะเด่นอยู่สามตัวนะมันจะเด่นหนึ่งสองสามนะครับ สักครู่นะครับผมต้องเลือกนะครับ สองสาม เนี่ย อ่ะโอเคนะครับ หลักหน่วยโอเค มาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยต่อนะครับผม หนึ่งสองสามห้าหก สามสี่ห้าแปด สามสี่ นี่จะเป็น สี่กับสามโอเค ครับ มา ลุยกันเลยนะครับประกบทีนี้ครับ ประกบหลัก หลักร้อยกับหลักพันนะครับผม ตัวเด่นจะเป็นตัวนี้นะครับ อืม นี่นะครับ ฟังไปด้วยนะครับถึงจะเข้าใจว่าเลขทำไมเยอะเนาะนะครับจะไม่ได้อธิบายอีกครั้งนะครับ สองหนึ่งนะครับ สองสอง สามหนึ่ง สามสองนะครับ สามสี่ สามสาม แล้วก็ สามสี่สามสาม สองสี่อ่า สองสาม อืมเลขสามเนี่ย อ่าสำหรับของวันที่เก้าเนี่ยระวังให้ดีนะครับเลขสาม ระวังจะกลายเป็นแปดนะครับระวังจะกลายเป็นแปดสำหรับสำหรับหลักหน่วยกับหลักสิบนะครับ อาจจะอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ เนี่ยอาจจะเป็นสามแปดนะครับ เลขสามสำหรับวันที่เก้าเนี่ยระวังจะเป็นเลขแปดนะครับระวังนะครับถ้าใครชอบทายนะผมวิเคราะห์ว่าคาดว่าอาจจะด้วยนะครับอาจจะด้วยซ้ำนะครับ มาดูต่อนะครับสำหรับ ผมจะประกบหนึ่งร้อยสิบหน่วยอ่าหนึ่งร้อยสิบหน่วยดู นะครับหนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่งสามสาม นะครับ แล้วก็หนึ่งสามสี่หนึ่งสามหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองสาม สองสี่หนึ่งสองสาม สี่สามแล้วก็มา สองสามสี่ สองสามสี่ สองสามสาม นะครับ แล้วก็ สองสองสี่ สองสองสี่ สองสองสาม อ่านะครับ คู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคมาลองชุดสี่ตัวสินะครับชุดสี่ตัวหน่อยสินะครับ ชุดสี่ตัวจะเป็น สองหนึ่งสามสี่นะครับ สองหนึ่งสามสี่นะครับสองหนึ่งสามสาม สองหนึ่งสามสาม สองหนึ่งสองสี่ สองหนึ่งสองสี่ สองหนึ่งสองสาม สองหนึ่งสองสามแล้วก็มา สองสอง อ่าสองสองสามสี่ สองสองสามสามนะครับ สอง สอง สองสี่ สองสองสองสาม อืม <coughs> อุทานอภัยด้วยนะครับ มาชุดรองก็จะเป็น สามหนึ่งสามสี่ สามหนึ่งสามสาม สามหนึ่งสองสี่ สามหนึ่งสองสาม สามสองสามสามสี่ สามสอง สามสาม สามสองสองสี่ สามสองสองสามโอเคนะครับครบเลยชุดใหญ่นะครับมีชุดใหญ่ครบเลย มาดูนะครับมาดูทีนี้มาดูชุด หนึ่งตัวมาสองตัวนะครับหนึ่งตัวมาสองตัว อืม ครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็โทรศัพท์ ค้างนะครับ error แล้วก็ทำเสร็จไปก็นึกว่ายังไม่ได้บันทึกนะครับไอ้นึกว่ากดบันทึกแล้วพอมาดูอีกทีอ่ะนะครับ มันตัดไปยังไงไม่รู้นะครับ ก็ต้องอันนี้หน่อยนะครับ ก็นี่นะครับสรุปนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ผมก็ให้เด่นไปที่เลขสี่เนาะนะครับ รองก็จะเป็นเลขเก้านะครับ มันจะเป็นคนละสูตรเนาะนะครับ นี่อาจจะไม่ตรงกันนะครับ ก็จะ เป็นตามนี้รายละเอียดที่สามตัวนี้นะครับสามตัวมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ สูตรนี้ก็ยังไม่พลาดตั้งแต่ ต้นเดือนสิงหาแล้วนะครับนี่ งวดนี้จะได้หนึ่ง สอง แล้วก็เก้านะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่หลายคนตามอยู่นะครับ หลายคนตามอยู่นะครับงวดวันที่เก้าเนี้ยนะครับจะได้ไปที่สี่ เก้า หนึ่ง แล้วก็สองนะครับสี่ เก้า หนึ่ง แล้วก็สองนะครับที่มันตรงกันเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งกับสอง เก้านะครับที่ตรงกันทั้งสามแบบเลยนะครับผมคำนวณมาคนละสองสูตรนะครับมาดูในสูตรที่ผมประกบนี้นะครับจะ ตรงอีกไหมนะครับสำหรับวันที่เก้านะครับงวดล่าสุดก็ตรงอยู่เนาะตรงหนึ่งแปดนะครับแต่มันสลับกันยังเสียดายอยู่นะครับนี่อันนี้ก็ยาวมาต่อเนื่องเนี่ยได้ดูก่อนนะครับกี่งวดแล้วนะครับ สี่ตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยนะครับหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดนะครับ ห้างวดนี่เป็นงวดที่หกมาลุ้นดูนะครับจะมีไหมสี่ เก้า หนึ่ง สองเนี่ยจะมาสองตัวอีกเหมือนเดิมไหมนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เคยพลาดนะครับตั้งแต่เดือนสิงหาก็ไม่ได้นับงวดแล้วนะครับชุดนี้นะครับโอเคก็ขอขอบพระคุณนะครับวันนี้อาจจะตะกุกตะกักไปหน่อยนะครับผมโอเคนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ